ครับ ผมก็ขอบพระคุณนะครับ ออเดอร์อ้อยกรอบๆ วันนี้นะครับ ให้บารมีนะครับ ขอบพระคุณออเดอร์จากคุณแม่มิลินนะครับผม แม่มิมี่บารมี สวัสดีครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับคุณแม่ก่อนเร็ว ขอบคุณครับก่อนเร็ว บารมีครับ ทำยังไงครับ ทำยังไงครับ โอ้ กินหญ้าก่อนนะ ขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับสวยๆ อ่ะ ย่อสวยๆ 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 ด้วย โอเคครับผม คุณแม่มิลินก็ให้อ้อย 18 มัดนะครับ วันนี้นะครับผม ขอให้คุณแม่มิลินจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เงินไหลกองทองไหลมานะครับ เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้อ้อยกรอบๆ ให้ลูกชายมีมี่นะครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ